เนี้ยพี่อ่ะ
ไอ้บอล
ครับขอโทษครับ
สล่อนเลยนะเฮ้ยมึงมึงยังเคยเล่นได้แบบ กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มมา
จีจี้ เดี๋ยววันเสาร์เนี้ย
เออคือคือเสียงเนี่ยถ้ากุ้มกิ่มมันไม่อย่างนั้นหรอกมันต้องออมลงมา
พี่อ่ะ
จีจี้จ๋า
จีจี้จ๋า
เนี่ยเดี๋ยวเสาร์เนี้ยพี่จะพาหนูไปทะเล
เดี๋ยววันเสาร์เนี้ย
อืม
พี่อ่ะจะพาหนูไปทะเล
อ่าไอ้นะเอาหนูเล่นต่อเลย
ฮะ
จริงนะ
จริงเหรอพี่แล้วเมียพี่ล่ะ
อี
โหยเมียพี่อ่ะ
โอ้ย อันนี้คุยโอหน่อย โอ้ยเขาไม่อยู่
โอ้ย เขาไม่อยู่ เมียพี่อ่ะ เขาไปประชุมกับเจ้านายที่ภูเก็ตนู่น
เฮ้ย
สบาย
ยังไงซะ ยังไงเนี่ย หนูก็
ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย
หนูก็
หนูจีจี้อ่ะ เว้นจากการสอนสักวันหนึ่งนะ
ไม่ไม่ชัดแล้วมันต้องมีคำว่าสอนหนังสือหรือสอนพิเศษ
เว้น เว้นจากการสอนพิเศษ
ก็งดรับจ้างสอนพิเศษ งดรับจ้าง
ต้องงดรับจ้างสอนพิเศษสักวันหนึ่งนะ
ได้สิพี่ หนูรอวันนี้มานานแล้ว
อืม
อืมโอเค เราจะไปดุดบีกัน
เราจะไป
อันนี้ไม่มีนะ
ลอดช่องสิงคโปร์กัน
เอายัง